หลายคนอาจจะสงสัยและก็บ่เคยฮู้ว่าใบโกศลมันกินได้ก่อมันกินได้นะครับ คนเหนือจะนิยมเอามาใส่คั่วแฮ้มไก่และก็แกงโฮะหรือว่าคั่วโฮะมันบ่ใช่ว่าจะมีดีก้าเอาไปวัดไปวาอย่างเดียวเนอะวันนี้เราจะเอามาใส่คั่วแฮ้มไก่ผู้จงโกกไก่เสร็จกับน้ำพริกแกงที่เราตำไว้มาคั่วให้จนหอมพอหอมแล้วก็ใส่ไก่ที่เราโกกไว้แล้วก็คั่วให้มันเข้ากันกับน้ำพริกแกงเราจะคั่วไก่ให้หมอกมันยาวหรือว่าแค่สะดุ้งกับก้อยใส่น้ำอย่างที่บอกไปไก่ผู้จงหรือว่าไก่จนมันจะมีความเหนียวเราจะต้องใส่น้ำนักหน่อยพอไก่เริ่มเปื่อยเราก็จะมาปรุงรสใส่เกลือลงไปเหียนน้อยแล้วก็รสดี และที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อย สังเกตพอไก่แอสุดรอก็ลืมกกตีนไก่แถมละคนเข้ากันแล้วก็มาจิ้มพอว่ารสชาติมันเป็นอย่างใดขาดไอ้ยังก็เติม และก็รอให้น้ำมันแห้งเหียสักหน่อยเราถึงจะใส่ใบโกศลย้ำเนอะอันนี้ใบโกศลไม่ใช่ใบอย่างอื่นนะ มันกินได้ทุกคน รสชาติมันจะออกหวานใส่ลงไปประมาณสักสองนาทีก็ใส่ใบเล็บคุดหันใบเล็บคุดอย่างอี้แล้วกึดเติงหาลาบหมูลาบควายเนาะมันตึงเข้ากันดีแท้ๆแล้วผักที่ขาดบ่ได้แถมย่างของการทำคั่วแห้งไก่ก็คือใบจันหรือว่าใบยี่หร่าบางที่ก็จะฮ้องว่าใบกระเพราควาย มันตึงมีความเผ็ดเด็ดสะใจดีขนาดใส่ลงไปหนึ่งนาทีกับปอแล้วกับโป่งหม้อแกง และก็เอาผักที่เฮาซอยไว้โรยใส่ก็จะมีต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชีผักจี หรือว่าผักชีฝรั่งถ้าเป็นบางตี้ก็จะฮ้องว่าต้นหอมป้อมเปอร์โรยใส่แล้วก็โกนให้มันเข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับคั่วแฮ้มไก่ใส่ใบจันหรือว่าใบยี่หร่า